บทที่ 23 น้ำลายคางคกน้ำแข็งเจียงหลี่ลูบคางราวกับกำลังขบคิดบางอย่าง เขาได้นำประสบการณ์ของตนมารวมเข้ากับข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าต่าง interface ของตน ต่อไปเล่าอีก ยังมีอะไรอีกไหม ผู้อาวุโสชือฟาเป็นบุคคลที่ใจร้อนเป็นนิสัย ช่างน่าแปลกใจนักว่าเขาใช้คุณสมบัติเช่นนี้ในการหลอมโอสถได้อย่างไร อีกอย่างหนึ่งผู้อาวุโสโปรดดูข้ารู้สึกว่าลำคอของข้าบวมขึ้นเล็กน้อย ศิษย์คนอื่นๆอาการคงหนักกว่าข้านี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาหายใจลำบาก เจียงหลี่อ้าปากพร้อมเปล่งเสียงอาให้ผู้อาวุโสชือฟาเห็นอาการบวมของหลอดลมตนเอง เสี่ยวซื่อดูสิเมื่อได้รับการเตือนจากผู้อาวุโสชือฟา เสี่ยวซื่อจึงรีบสวมถุงมือหนังอสูร จากนั้นก็เดินไปตรวจลำคอของศิษย์ทั้งห้า เป็นดังคาดทุกคนล้วนมีอาการแพ้ระดับต่างกันไป หลอดลมของพวกเขาต่างก็บวมแดง หลอดลมบวมที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ ผู้อาวุโสชือฟารีบวิ่งไปยังตู้สมุนไพร หยิบวัตถุดิบวิญญาณสองชนิดที่มีรูปร่างคล้าย ว่านหางจระเข้ออกมาจากนั้นก็บีบมันจนไหลเป็นของเหลว แล้วให้ศิษย์ทั้งหกดื่มลงไป อาการหายใจติดขัดของพวกเขาค่อยๆ บรรเทาลงและสถานะภูมิแพ้ทางเดินหายใจเฉียบพลันเล็กน้อย บนหน้าต่าง interface ของเจียงหลี่ก็ถูกลบไปโดยสิ้นเชิง ดีๆมากเจ้ายอดเยี่ยมนัก ศิษย์ทดสอบโอสถที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่ข้าเคยพบ ข้าจะให้รางวัลศิลาวิญญาณเจ้าอีกก้อนหนึ่ง ผู้อาวุโสชือฟาหัวเราะลั่น บัดนี้เขาล่วงรู้ผลข้างเคียงของโอสถแล้ว ก็สามารถปรับปรุงมันได้ กล่าวได้ว่านี่คือก้าวสำคัญอีกก้าวหนึ่งสู่การกำเนิดของโอสถสูตรใหม่ ขอบคุณผู้อาวุโสเช่นนั้นข้าควรทดสอบต่อหรือไม่ ผู้อาวุโสผู้นี้ช่างมิใช่ผู้ที่เหมาะกับงานนี้เลยสักนิด เขาเอาแต่พูดนอกเรื่องพร่ำเพรื่อ มิได้ไล่เรียงคำถามให้เป็นระเบียบ ด้วยนิสัยเช่นนี้คงทำให้เสียเวลาไปไม่น้อยในระหว่างการทดลอง เจ้ามีเรื่องจะเล่าอีกหรือ กล่าวมากล่าวมา เจียงหลี่ยังไม่เข้าใจว่าเหตุใดผู้อาวุโสจึงตื่นเต้นนัก ทว่าหากเขารู้ถึงคุณค่าของตำรับโอสถใหม่ บางทีเขาอาจจะตื่นเต้นกว่าผู้อาวุโสเสียอีก เป็นเรื่องของผิวหนัง ตอนแรกข้ารู้สึกคันไปทั้งร่าง จากนั้นก็รู้สึกว่าผิวหนังแข็งแกร่งขึ้นเล็กน้อย ไม่มากนักแต่ก็แข็งแกร่งขึ้นจริงๆ เจียงหลี่ดึงผิวหนังบริเวณแขนของตนขึ้นมา แสดงให้เห็นว่าความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้น 5% นั้นเล็กน้อยเพียงใดหากมิใช่เพราะหน้าต่าง interface แจ้งเตือน เขาก็คงไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าข้ารู้แล้ว ข้ารู้แล้ว ข้าทำสำเร็จแน่ แท้จริงแล้วหาใช่โอสถของข้าที่มีปัญหา แต่เป็นเพราะศิษย์ทดสอบโอสถพวกนั้นอ่อนแอเกินไป มนุษย์ธรรมดาจะทดสอบโอสถได้อย่างไร นี่คือโอสถผิวแกร่งที่ข้าพัฒนาจากวิชาผิวหิน แต่พวกเจ้ากลับรู้สึกเพียงแค่คันตัว เจ้าพวกโง่ ข้าละเสียแรงเปล่าจริงๆ พวกเจ้าอีก5 คน เมื่อได้รับรางวัลแล้วก็ไสหัวไปซะ ผู้อาวุโสชือฟาคำรามใส่เหล่าศิษย์ฝ่ายนอก5 คนด้วยความขุ่นเคือง ราวกับมิพอใจในความไร้ประสิทธิภาพของพวกเขาในการทดสอบโอสถ ครั้นเห็นเช่นนั้นหัวใจของพวกเขาล้วนสั่นสะท้าน แต่โชคยังเข้าข้างที่มิถูกหักเบี้ยรางวัล หาไม่แล้วเกรงว่าคงร่ำให้ปิ่มใจจะขาด ณ ที่นั้นเจ้าเจียงหลี่ใช่หรือไม่ มิเลวมิเลวเลย เจ้านับว่าทำได้ยอดเยี่ยมยิ่งนัก ข้าปรารถนาจะมอบรางวัลให้เจ้า เจ้ารู้หรือไม่ว่าหอปรุงโอสถแห่งหุบเขาหมื่นคัมภีร์ของเรานั้น ถูกผู้คนจากภูผาร้อยหลอมกดขี่มาโดยตลอด พวกมันผลิตโอสถและตำรับโอสถใหม่ๆ ออกมาหาเงินตราศิลาวิญญาณไปนับมิถ้วนทุกปี ในเมื่อเจ้าเป็นศิษย์แห่งหุบเขาหมื่นคัมภีร์ เจ้ามิปรารถนาจะเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้หรอกหรือ มิอยากทำคุณูปการแก่สำนักบ้างเลยหรือไร สายตาของผู้อาวุโสชือฟาฉายแววคลุ้มคลั่ง แฝงด้วยความมุ่งมั่นแน่วแน่ ดั่งมุ่งหมายจะปลูกฝังแนวคิดแห่ง เกียรติยศส่วนรวมลงในจิตใจของเจียงหลี่ เจียงหลี่ลอบทอดถอนใจในใจ ผู้อาวุโสทุกผู้ล้วนมีพรสวรรค์อันประหลาดยิ่งนัก กระทั่งความสามารถในการกรอกหูผู้อื่นด้วยถ้อยคำแห่ง เกียรติยศส่วนรวมก็ยังเป็นเลิศเกินใครในฐานะศิษย์ฝ่ายนอกเขาหาได้ใส่ใจเรื่องพวกนี้ แต่ภายนอกเขากลับทำท่าทางราวกับซาบซึ้งใจนัก ผู้อาวุโสข้าควรทำประการใด เจียงหลี่ข้าจะให้เจ้า5ก้อนมิใช่4 7ก้อน เจ้ายอมลองโอสถใหม่อีกสักเม็ดหรือไม่ สายตาของผู้อาวุโสชือฟาจับจ้องมายังเขาเต็มไปด้วยความคาดหวัง น้ำเสียงยังเจือแววอ้อนวอน และยังยินดีจะเพิ่มรางวัลให้แก่เขาด้วยตนเอง เจียงหลี่รู้ดีว่าด้วยค่าตอบแทนที่สูงเพียงนี้ โอสถที่เขาจะต้องลองครานี้ย่อมเป็นโอสถในฉบับสมบูรณ์ มิใช่โอสถทดลองที่ลดปริมาณลงอีกต่อไป อันตรายที่แฝงอยู่ย่อมมากขึ้นเป็นแน่แท้ แต่แล้วอย่างไรเขาจะหวัดหวั่นหรือตกลงผู้อาวุโส เพื่อสำนักเพื่อโอสถสูตรใหม่ข้าจะรับภารกิจนี้ น้ำเสียงของเจียงหลี่ดังก้อง เต็มไปด้วยความกล้าหาญราวกับพร้อมพลีชีพ ผู้อาวุโสชือฟลิงโลดใจนัก รีบรุดไปยังตู้โอสถหยิบจับวัตถุดิบวิญญาณออกมาหลายหลาก วางเรียงรายบนโต๊ะด้วยมืออันสั่นระรัว เสี่ยวซื่อก็กุลีกุจจอเข้ามาสมทบ ลงมือเตรียมวัตถุดิบป่นตำและหั่นอย่างคล่องแคล่ว เจียงหลี่ยืนเฝ้าสังเกตการ เมื่อเห็นวัตถุดิบที่เคยใช้ระงับอาการแพ้เฉียบพลันถูกหยิบขึ้นมา ผู้อาวุโสคิดจะปรับแต่งสูตรในนาทีสุดท้ายเช่นนี้หรือ แล้วจะมั่นใจได้อย่างไรว่าทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดี เขาแค่นหัวเราะในลำคอมิได้ออกความเห็นอันใด เพราะที่เขาตอบตกลงไปแต่แรก มิใช่เพราะถูกชักชวนโดยคำพูดลื่นไหลของผู้อาวุโส แต่กลับกันหากผู้อาวุโสชือฟามิได้มีความคิดเช่นนี้ เขาเองก็อาจเป็นฝ่ายเอ่ยเสนอเสียเอง เพราะเหตุใดหรือ เพราะการมารับหน้าที่ศิษย์ทดสอบโอสถ หาใช่เพราะต้องการเงินรางวัลเล็กน้อยนี้ เพียงแค่ผิวหนังแข็งแกร่งเล็กน้อย ยังมิอาจทำให้ข้าพึงพอใจได้ เขาต้องการลองโอสถมากกว่านี้ ภายในเวลาอันสั้นการเตรียมโอสถก็เสร็จสิ้น ผู้อาวุโสชือฟ้าไร้มือเรียกเปลวเพลิงออกมา ก่อนจะพ่นไฟไปยังเบื้องล่างของเตาหลอมโอสถสูง10 จั้ง เพลิงวิญญาณปะทุขึ้นในพริบตา อุณหภูมิอันร้อนแรงบีบให้เจียงหลีต้องก้าวถอยหลัง ร้อนยิ่งนัก เห็นแล้วก็อดนึกสงสัยมิได้ว่า เหล่านักหลอมโอสถต้องทนทำงานในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ทุกวันได้อย่างไร แต่สายตาของเขากลับไปสะดุดอยู่ที่เสี่ยวซื่อซึ่งผูกผมเป็นหางม้า นางเดินเข้าไปใกล้เตาหลอมอย่างคล่องแคล่ว ยื่นวัตถุดิบวิญญาณให้แก่ผู้อาวุโสโดยมิแสดงอาการหวาดหวั่นความร้อนแม้แต่น้อย เครื่องแต่งกายศิษย์ฝ่ายใน และป้ายหยกแสดงฐานะที่เอวของนางบ่งบอกว่านางก็เป็นผู้ฝึกตนขอบเขตกลั่นลมปราณ เช่นนั้นเหตุใดนางจึงมิรู้สึกร้อนเลย ศิษย์น้องเจียงหลี่ เจ้ามีรากวิญญาณธาตุใด เสี่ยวซื่อเอ่ยถามขึ้นกระทันหัน ข้ามีรากวิญญาณธาตุหยินไม้ มิใช่ความลับอันใดจึงมิต้องปิดบัง รากวิญญาณธาตุไม้หรือ ยอดเยี่ยมยิ่ง เสี่ยวซื่อร้องขึ้นด้วยความยินดี ก่อนจะหยิบพัดเล่มหนึ่งออกมาจากมุมห้อง แล้วยื่นส่งให้เขาพร้อมกับขวดโอสถฟื้นฟูปราณอีกหนึ่งขวด ช่วยพัดไฟให้เตาหน่อย มิได้ยากเย็นนักข้าจะเพิ่มศิลาวิญญาณให้เจ้าอีก นางลดเสียงลงกระซิบกระซาบอ้อ ตรงผนังมีโอสถอยู่หากเจ้าทาก่อนเข้าไปใกล้ไฟ ก็จะมีรู้สึกร้อนกล่าวจบนางก็รีบวิ่งไปช่วยผู้อาวุโสชือฟาอย่างว่องไว เจียงหลี่มองไปยังทิศที่นางชี้ พบว่ามีโอสถอยู่ในใจจริง ตรวจสอบชื่อน้ำลายคางคน้ำแข็งประเภทวัตถุดิบระดับเหลืองขั้นกลางหมายเหตุ ของเหลวข้นเหนียวชนิดนี้เหมาะสำหรับบรรเทาความร้อน ทาน้ำลายคางคกน้ำแข็ง ได้รับสถานะใหม่ผิวเย็นผิวเย็นเพิ่มค่าต้านทานไฟ50หน่วยระยะเวลา60นาทีบวกลบ จบตอน